สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับจักรยานเสือภูเขาที่หรูหรา และน่าทึ่งที่สุด แห่งปี 2025 นั่นคือ 2025 24K Gold Extreme Mountain บอกเลยว่า ไม่ใช่แค่จักรยานธรรมดาแต่มันคือผลงานศิลปะที่สามารถขับขี่ได้จริงโดดเด่น ด้วยเฟรมเคลือบทองคำแท้ 24 กะรัตทั้งสวยงามหรูหรา และแฝงไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่ทำให้การปั่นเป็นประสบการณ์สุดพิเศษ เราจะมารีวิวให้ครบทุกด้านทั้งภายนอกสมรรถนะการออกแบบและราคากันครับ เริ่มจากภายนอกตัวเฟรมโดดเด่น ด้วยทองคำแท้ 24K ที่เคลือบไว้อย่างประณีต ไม่ใช่สีไม่ใช่ฟิล์มแต่มันคือทองจริงๆ งานประกอบเฟรมแนบเนียนไร้รอยเชื่อมมาพร้อมดีไซน์แบบสปอร์ตดุดัน แต่น้ำหนักเบา เพราะใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เป็นโครงสร้างหลักใต้ทองคำที่แวววาวนั้น คือพลังของวิศวกรรมระดับไฮเอนด์แฮนด์และหลักอานก็ใช้คาร์บอนไฟเบอร์เช่นกัน พร้อมเบาะหนังแท้เย็บมือแบบพรีเมียมเพิ่มความหรูหราในทุกรายละเอียด ด้านสมรรถนะก็ไม่น้อยหน้าเลยครับ ระบบเกียร์ Shimano XTR 1X12 ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นชัน หรือลงเนินระบบเบรกดิสแบบไฮดรอลิก Mercury MT8 C จัดเต็มเรื่องความปลอดภัยเบรกอยู่ทุกสถานการณ์โช้คหน้า และหลังใช้ Fox Factory รุ่นท็อปพร้อมเคลือบคอชิมแบบเต็มระบบรองรับแรงกระแทกจากเส้นทางวิบากได้อย่างนุ่มนวลล้อขนาด 29 นิ้ว พร้อมยาง Maxxis ยึดเกาะได้ยอดเยี่ยมแม้บนพื้นลื่นวงล้อเสริมทอง พร้อมรองรับระบบไม่มียางในเพิ่มความเบาแต่แข็งแรงสุดๆ ภายในของจักรยานแม้จะไม่มีห้องโดยสารเหมือนรถยนต์แต่ก็ออกแบบมาอย่างใส่ใจผู้ขี่จะสัมผัสถึงความสะดวกสบาย และความหรูหราทุกครั้งที่จับแฮนด์ที่จับหุ้มหนังแท้เย็บ ด้วยด้ายทองกันเหงื่อทนทานต่อการใช้งานระยะยาวระบบสายเบรก และเกียร์ซ่อนภายในเฟรมเพิ่มความเนียนตาพร้อมระบบอัจฉริยะ smart module ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ตรวจสอบตำแหน่งด้วย GPS วิเคราะห์เส้นทางและมีระบบกันขโมยติดตั้งในตัวแม้แต่ที่ใส่ขวดน้ำก็ยังเคลือบทองให้เข้าชุดกัน สำหรับราคานั้นต้องบอกว่าหรูหราไม่แพ้ดีไซน์รุ่น เริ่มต้นเปิดตัวที่ประมาณ 850,000 บาท หรือประมาณ 25,000 ดอลลาร์สหรัฐ และถ้าคุณเลือกอัปเกรดเพิ่มเติม เช่นเคลือบทองหนาพิเศษ หรือฝังเพชรบนวาล์วก็อาจพุ่งสูงถึง 1.7 ล้านบาท หรือ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐได้เลยทีเดียวทุกคันผลิตจำกัด มาพร้อมใบรับรองทองคำแท้และหมายเลขซีเรียลเฉพาะตัวเหมาะสำหรับนักสะสมและนักปั่นระดับพรีเมียม สรุปแล้วจักรยาน 24K Gold Extreme Mountain 2025 คันนี้ ไม่ใช่แค่จักรยานแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา และเทคโนโลยีที่รวมไว้ในสิ่งเดียวมันสามารถปั่นได้อย่างแรง และในขณะเดียวกันก็เป็นผลงานศิลปะที่ควรค่าแก่การครอบครองใครที่กำลังมองหาสิ่งที่แตกต่าง และโดดเด่นเหนือใครในปีนี้คันนี้คือคำตอบครับ ถ้าชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าคุณจะขี่จักรยานทองคำคันนี้หรือแค่อยากตั้งโชว์ไว้เฉยๆ